สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เอาลาวพัฒนาแถมอีกสูตรหนึ่งด้วยจ้า มันชนตัวไหนเราจัดตัวนั้นเลยนะคะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย เอาเอาแถมอีกสูตร สูตรนี้ไม่รู้มันจะเป็นยังไง สูตรใหม่คิดใหม่ทำไม สูตรเก่ามาทำไม เอาสูตรเก่ามาทำไม บลบลบนล่าง ศุกร์ ที่ยี่สิบห้า ทับ สิบทับหกเจ็ด เราจะใช้เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเนาะ เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่ง หมื่นพันสิบหน่วย หมื่นพันสิบหน่วย สิบ สิบสองครั้ง หน่วยสองครั้งบวกแปดคงที่ เอานี่แหละ เจ็ดบวกศูนย์บวกสี่บวกหนึ่ง เจ็ดบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกแปดอีก นี่นะคะ บวกเยอะบวกยืดบวกยาว เอ้ยขากองกันเลย ยับขึ้นอีกบ่ เนาะ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสอง สาม บวกหนึ่งแต้ม เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบห้า สิบหก หกบวกแปดเป็นสี่ ห้า เอาสี่ชุด เอาสี่ชุด เอาสี่ชุดตรง เอา สิบบวกสอง หน่วยบวกสอง สิบบวกสองมันแม่นบ่ว่า <laughs> ตั้งเลขบ่ถึง สี่ ว่าอยู่ว่าอยู่แล้ว <laughs> เอา ว่าอยู่แล้วสี่สี่เลยจ้ะ สี่สี่เป็นแปดหกเจ็ดแปดเป็นแปดกับเก้าด้วยจ้ะ แปดกับเก้า หลักสิบ หลักสิบไม่ใช่หลักร้อย จับคู่ก็คือสองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า ต่อมาต่อมา ห้าสี่สอง เก้าแปดเก้า หลักสิบหลักหน่วย บวกแปดคงที่ หนึ่งสองหนึ่งสอง เลขออกไปที่สองเก้าบนล่างเลยจ้ะสูตรนี้ ว่าจะทำเป็นบนอย่างเดียวก็ไม่ได้ทำเป็นล่างอย่างเดียวก็ไม่ได้มัน มันสลับกันเข้าสลับกันมา ก็คือ สี่บวกสองบวกแปดบวกเก้า เท่ากับ แปดบวกแปดเป็นสิบหกเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด บวกแปดเอาจังสีดีกว่ามันบ่งง สี่ห้าหก หกบวกเจ็ด เป็นสาม สี่ แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สองสาม แต่นี้ มันมาเป็น เรียกว่าอะไรว่าล่างเนาะ สามสอง สามสาม สี่สอง สี่สาม เรียกออกไปที่สามสาม มันจะเป็นสูตรล่างหรือจะเป็นบน เราตามใจมันเป็นล่างล่างล่าง พอจะเอาจริงๆเป็นบนจ้อย <laughs> งงในเลขอยู่ มันชนบนหรือล่าง ว่าจะเอาสูตรที่มีแปดชุดลงไม่เอาลงหรอก มันไม่เข้า พอเราจะเอาไม่เข้าจ้อย เอามาที่ หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสาม สามหก สอง ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ หนึ่งสอง หนึ่งสอง แปดคงที่ ก็คือแปด บวกสาม บวกหก บวกสอง หกบวกหกเป็นสิบสอง บวกสอง สองสองเป็นสี่ บวกแปดคงที่ เห็นอยู่ตรงเนาะ หกเจ็ดแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก บวกสามเป็นเก้า ศูนย์ สองบวกสี่เป็น แปดสิบสี่ เป็นสี่ ห้า ล่าง ล่างตรงๆ <laughs> ล่างกันบน บนกันล่างจ้ะ คือแนวทางมันมาล่างนะ ก่อนนั้นมันก็มาล่างดิ อันนี้ก็มาล่าง มันจะมาล่าง เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า กลับตัวด้วย เน้นๆ เลขที่เรา เราเห็นกันอยู่แล้วคือตัวนี้กับตัวนี้นะคะ คือตัวกันมันไว้ ไปสองหาง ได้แล้วนี่แหละ จัดเต็มไปเลย ชอบสีก็จัดไปสี่หาง นี่คือหลักร้อย เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้าสี่ หรือห้าสี่จะมา หกสี่สี่หก คงจะไม่มาแล้วเนาะ <laughs> ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ เอฟ ซี แคปไว้ลุ้นตอนเย็นรู้ผลแหละวันนี้แหละ เราต้องมีเงินใช้แน่นอน เราจะต้องมีเงินใช้แน่นอนแหละ อาทิตย์นี้ ถูกมาส่งแล้ววันศุกร์ก็จะถูกอีก ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า